วันนี้นะมาดูเข้าครัวกันนะคะ เหมือนเดิมบิ๊กโบ๊ททำอะไร
ทำ
ฮะ
ทำ
ก๋วยเตี๋ยวไง
ก๋วยเตี๋ยว
เอออันนี้บิ๊กโบ๊ทเจียวกระเทียมเองนะคะ ทุกคน กระเทียมเจียมเองนะคะ นี่เสร็จแล้ว มาดูก๋วยเตี๋ยวเปิดหม้อค่ะ หม้อใหญ่มาก วันนี้ทำ หม้อใหญ่มาก เอาช้อนมาคนให้ดูหน่อยค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเดือดแล้วค่ะ อันนี้ตุ๋นไว้แล้วนะ มีไก่ มีน่องนะ มีน่อง มีลูกชิ้นนะคะแซ่บๆอืม เครื่องปรุงก็พร้อม แต่ว่าส่วนนี้ถั่วงอก ผักชีนะคะ ต้นหอมผักชี ก๋วยเตี๋ยวเด็ดๆกันไปเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ ลูกชิ้นเยอะๆ หม้อใหญ่มากนะคะ ดูหม้อใหญ่มาก อืม นี่กระเทียมเจียวหอมๆได้แล้วนะคะ บิ๊กโบ๊ทเจียวเอง อืม บอกเลยนะคะว่ารับประกันความอร่อย บ้านเพื่อนๆทำอะไรกินกันบ้าง มาแบ่งปันกันหน่อยค่ะ ทำก๋วยเตี๋ยวก็ทำง่ายๆนะคะ แม่โบก็จะใช้แบบว่ามันจะมีเครื่อง ตุ๋น ที่ว่าเป็นตุ๋น เอ่อ เป็นซองอะค่ะ ซื้อมาจากเมืองไทยนะคะ แล้วก็ เอ่อ ชอบใส่ลูกชิ้นนะคะ เพราะว่าลูกชายชอบทานลูกชิ้น แล้วก็วันนี้ได้ถั่วงอกมานะคะ นี่นะคะ ถั่วงอก กับข้าวแพงทุกอย่างนะคะ เหมือนคลิปที่ลงไปนะคะ โอ้โห ทุกอย่างแพงหมดนะคะ ส่วนนี้น้ำส้มนะคะ น้ำส้มแม่โบทำเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีพริกนะคะ พริกป่น พริกป่นพร้อมนะคะ นี่นะ พริกป่น อืม เดี๋ยวเราไปเสิร์ฟกันเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูหน้าตานะคะ ว่าจะออกมาเป็นยังไงนะคะ พอเสร็จแล้ว อันนี้นะคะก็หน้าตาหลังจากทำเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟนะคะ ลูกและสามีนั่งรอแล้วนะคะ บอกได้เลยว่าหอมอร่อยมาก แม่โบจนลืมถ่ายวิดีโอตอนกินนะคะ นี่ค่ะสามถ้วยนะคะ ก็ของแม่โบของสามีและก็ของลูกชายนะคะ มาค่ะเพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะ อร่อยแน่นอนนะคะ รับประกันค่ะ อ๋อกินไปหมดแล้วของแม่ เหลือของบิ๊กโบ๊ท ลืมถ่ายวิดีโอ หิวเกินเมื่อกี้ นี่นะคะเพื่อนๆ มาค่ะ มา มาทานด้วยกันนะคะ บิ๊กโบ๊ทกินนะคะ ลูกชิ้นน่ะ กินเก่ง เส้นกินบ้างสิ ไปแล้วค่ะท่านผู้ชม บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องให้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์
ฝากไลค์กดแชร์
กดติดตามให้ที่ช่องโบล้านวิว วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย